กราบนมัสการหลวงปู่โพธิรักษ์ครับ กราบนมัสการสมณะสิกขมาศครับ เจริญธรรม เจริญธรรมคณะครูผู้ใหญ่ทุกคนครับ เจริญธรรมพี่ๆทุกคนครับ ผมจะมาขอบคุณหลวงปู่ที่สอนให้ผมเป็นศีลเด่นเป็นงานชั้นวิชา คนฉลาดสร้างอาหาร คนเชื่อช้าสามานสร้างอาวุธครับ ขอบคุณครูรุที่สอนให้ผมเป็น คนดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงษ์ธิพุทธวารีสระครับ อยู่อนุบาล3ครับ ชื่อเล่นชื่อว่าธัมโมครับ แต่เด็กน้อยคือลูกคือแม่พา ให้พุทธ ลาวชุมชน ศีลเด่นเป็นงานชั้นวิชา ปรัชญาคำสอนพ่อครู คุณธรรมที่งามผู้ความรู้ ขอบคุณครูรุโลกุตตลา
ป.1มาเลยนะลูกป.1มาเลยค่ะลูก